My heart is boom boom like that Missing you you like that ทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็คงจะ crazy Why you do do like that Baby all I need is to be loved by you Just you just you It's game on.
สวัสดีครับพวกเรา ดี วาย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเรา
ดี วาย อะไร
วันนี้พวกเราหกคนก็นั่งเปิดรายการกันแบบเรียบร้อยมากนะครับ
ดังนั้นพี่ทีมงานจึงให้ mission พวกเรามาเป็น mission ที่เราแบบไม่ค่อยถนัดกันเลยเราต้องหลอกคนอื่นเพื่อให้พูดคำนั้นออกมา
เฮ้ยดีวายเป็นคนพูดน้อยซะด้วย
คือเกมอะไรกันแน่
ทำอะไรเขาให้พูดคำอะไรเขาไม่ให้พูดคำอะไร
นั่นคือเกม
เกม
คำต้องห้าม
โดยวันนี้พวกเราจะเล่นกันทั้งหมดสามรอบใครคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะครับ
ไม่กล้ามั่นใจเลย
ไม่กล้ามั่นใจ
ถ้าเล่นกับคนอื่นก็มั่นใจอยู่นะ
ลองดูลองดูลอง
พูดเยอะๆเนี่ยน่าจะแพ้ก่อน
เอองั้นผมจะพูดน้อยๆบ้างละตอนนี้
ทำมาแล้ว
โอ้หันหน้ามาดิ
อืม
โอ้ย เอาเอาเรื่องเอาเรื่อง
ช่วงนี้ง่วงนอนมากไม่มีใครพูดเลย
คุยกันหน่อย
หมดเวลาแล้วเหรอครับ
เรามี secret rule ก็คือใครที่ทำท่าต้องห้ามในเกมนี้จะต้องโดนทำโทษ
ผมเหรอครับ
ผมว่าผมผมก่อนอกอยู่
ซึ่งก็คือน้องป๋อ
อ๋
บททำโทษก็คือต้องทำท่าน่ารักใส่กล้อง
โอ้ยขนาดเลย ไอกระต่ายน้อยร้อยลีลาเย้โอ้โหน่ารักชะม้อยชะไม้
น่ารักสุดๆยากจังเลย
ทำไมทำไมดีวายลำแบ๊วขนาดนี้
ตื่นมากินอะไร
กินยา
กินข้าว
แล้วตั้งแต่วันนี้ทั้งหมดอะชอบเล่นอะไร
มันก็แล้วแต่
แล้วดีไหม
ว่าอยากเล่นอะไรผมพูดคำว่าอะไรอ่ะมันก็แล้วแต่ว่าอยากเล่นอะไรว่าอยากเล่นอะไร
ชัดไหม
อะไรวะแพ้ไหวเกินไม่ได้ทำเล่นกับแมวมาล่ะ
ชอบ
ชอบอะไร
อะไรลองเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา
แต่ช่วงนี้ชีต้ามันไม่ชอบเล่นกับแมวชอบเล่นอย่างอื่นมากกว่า
เล่นตลอดเนี่ย เป็นไงล่ะ
พี่รู้อยู่แล้ววะ
ไม่รู้
ผมไม่รู้พี่รู้ผมไม่พี่พูดเลย
อะไรวะพลาดง่ายอย่างเลยอะเซ็งอะ
เออคำเมื่อกี้ใช่ไหม
จริง
ไม่ดีของพี่อ่ะ
ดีดิ
ไม่ดี
ดี วาย อะไรดี
เล่นอย่างนี้ก็ไม่รู้อยู่ดีเนี่ยเล่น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 อย่างเงี้ยไม่รู้หรอก
แล้วบอกคุณแล้ว
บอกว่า ดี วาย
แล้วบอกทุน
เขาดีวายเหรอ
ใช่
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
เริ่มจากอูเลยทายคำที่อยู่บนหัวตัวเองถ้าทายถูกก็ชนะใช่ไหม
คำว่าดี
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะพี่แฟรงค์มันไม่ดีไม่ดีเลยไม่รู้ดี
ย้ำแค่แล้วมาย้ำตรงนี้
เออมาย้ำใส่ผม
อ่าพี่แฟรงค์
ไม่เป็นไรเล่นไปเลยเล่นอะไรเล่นอะไร
ไม่รู้เดาไม่ถูกอ่ะ
ต้องครับ
หนึ่งสองสาม
ใช่
เกือบเกือบ
ห้ามเหรอ
ในราวนี้นะครับคนที่ชนะคืออูเองครับเย้
อะไรเนี่ย อุ้ยครั้งแรกครั้งนี้คือความยากมันต่างกันเลยอะ
เมื่อกี้พูดแล้ว
ยัง
เมื่อกี้พี่ต้าพูด
อุ้ยครั้งแรกครั้งนี้คือความยากมันต่างกันเลยอะ
ข้าพเจ้า คิดตระหนัก แล้ว สิ่งที่บังเกิดตรงนี้ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน
มาฟิลราชาศัพท์
พวกท่าน
กระผม
อืมอ้าวชาววังกันหมดแล้ว
What is it I I don't speak Thai now
เก่งเลยอยู่ดีๆก็เก่งอังกฤษเลย
ไม่ได้
I speak
คุณสามารถพูดภาษาอีหยังได้บ้าง
你会说中文吗
เออนี่ชัวจงหวน
你说中文
นี่ชัวจงหวน
นี่ชื่อเหมือนมา
ได้หลายภาษา
แล้วสรุปคุณพูดภาษาอังกฤษได้ป่ะ
ไม่บอก คำว่าอะไรอ่ะ บอก ไม่บอก
ไม่ ไม่ เฮ้ยมันจะแย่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  ชอบมากทำอีกโอ๊ยเจ็บเล่นเบาๆได้ไหมเอาเล็บจิกเอาเล็บจิก
Oh my god
นายแกล้งพี่แฟรงค์ทำไมหรือขอรับ
ต้นไม้รดน้ำทุกวัน หรือ
พี่
สมุยทำท่าต้องห้ามเมื่อกี้
ผมมีหยัง
พี่คุยดิ
คุยได้กันหน่อยเธอเป็นพี่น้องกันปะเนี่ยลองคุยกันหน่อย
เดี๋ยวก่อน
ระวังทุกย่างก้าว
ข้าคิดว่าเรามาผลัดกันเล่าเรื่อง
ผลัดกันเล่าเรื่องกัน
ผลัดกันเล่าเรื่อง
พี่
เล่าก่อน
พี่พี่
เก่งมากสุดยอด
เก่งมากป๋อ
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวผมค่อยเล่า
เหลือเพียงเรา
นายนะ
ต้องคุยกันหน่อยแล้วแหละ
มันคิดไม่ออกว่าจะให้มันพูดอะไรอ่ะที่ต้องตอบมันเนี่ย
แต่งเรื่องไป
เมื่อไหร่จะคิดออก
คิดเยอะๆให้มันคิดเยอะ
เมื่อไหร่จะคิดออกเมื่อไหร่จะคิดออกเมื่อไหร่จะคิดออก
ตอนนี้
เดี๋ยวมันจะไม่จบนะ
จริง
เออที่พูดหน่อยเออที่พูด
ต้องยกความดีความชอบให้ทีมงาน
เออใช่ไหม
เย้
คือคิดไม่ออกว่าจะทำไมให้มันพูดเออ
งั้นต่างลองทายคิดว่าบนหัวคือคำว่าอะไร
มันต้องเป็นอะไรที่ช็อกมากแน่เลย
เดี๋ยว
ผมไม่ผมผมพูดคำว่าเดี๋ยวเลยเหรอ
ไม่พูดเลยระวังนะแต่แบบระวังคำว่าเดี๋ยวมากเพราะไอ้ป๋อส่งมาเยอะมาก
ผมไม่รู้เลยว่าต้องมีคำว่าเดี๋ยว
สำหรับรอบที่สองของเรานะครับผู้ชนะก็คือหมอตั๋ง
ผมยังไม่รู้ว่าผมคือคำว่าอะไร
เย้ รอบนี้เราหวังว่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่าทุกครั้ง เมื่อเช้าตื่นมาทำอะไรกันบ้างในการเตรียมตัวมาวันนี้
ล้างหน้าแปรงฟัน
แสดงว่าเราสามารถใช้คำได้เยอะขึ้น
ก่อนอื่น
ยากอยู่
ส่องกระจกหวีผมทาแป้ง
ทำอ่ะมึงอ่านอ่านให้ครบมา
ไล่อ่านทีละคนเลยไหมแค่นั้น
เล่นยังไงคนเขารู้คำขายอะไรก็ได้
role play แล้วเหรอ
role play role play ขายทีละคนสมมุติ
ขายอะไรก็ได้ที่มันเป็นเป็นเป็นแบบพวกแบบผลิตภัณฑ์ใช้บนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับนี่คือสายตรงจากชีต้าแอร์ไลน์นะครับผมวันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปนั่งเครื่องบินสุดหรรษานะครับผมแล้วตอนนี้ก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าก่อนจะขับเครื่องบินเนี่ยพวกคุณได้มีการอาบน้ำมีการเตรียมตัวอะไรกันำ
อาบน้
อาบครับอาบ
ปกติผมไม่อาบน้ำอะไร
ทำไมอ่ะ
ตื่นมาปุ๊บทำผมเลย
ไม่ผมทำตามสมุยครับ
แต่คือประเด็นหัวมันฟูนะ
เออแต่หัวฟูนะคุณต้องทำแบบจัดการตัวเอง
ตื่นมาพี่แฟรงก์ก็ตลอดอ่ะก็ต้องก็ต้องทำตลอดอ่ะพี่แฟรงก์ก็ต้องไดหงมี
ตอนไปที่นู่นพี่แฟรงก์ก็ทำให้ผมนะถามเรื่องเวลาถ่าย TikTok เนี่ยมี element อะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องมีอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าก็ต้องใช้แสงไม่ไม่ไม่
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องทำอาหารแล้วเนี่ยวัตถุดิบมันต้องมีอะไรบ้าง สมมุติเราทำอาหาร
มันมันสำปะหลัง
นี่เป็นไงโดน shot feel ไปสิเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พูดถึงการทำอาหารเส้นใหญ่ราดหน้า
หมูมีอะไรบ้าง
ผมไล่เลยนะอาหารทั้งห้าหมู่มีเนื้อสัตว์มีพวก
อีกแล้วเหรอเราอะไรตบมือเหรอ
เป็นไงล่ะ
หนึ่งสองสาม
ห้าหมู่
อ่าหมู่แรกเนาะเป็นพวกเนื้อสัตว์ส่วนหมู่ที่สองเนี่ยเกี่ยวกับข้าว
อ๋ออีกแล้วอ่ะสักทีไป
โอ้โหเขากวางเรนเดียร์
แล้วหมู่ที่สามพี่ต้า
หมู่ที่สามผักสิวะ
แล้วหมู่ที่สี่อ่ะ
ผลละหมากลากไม้
หมู่ที่ห้า
ไขมัน
แล้วเวลากินพิซซ่าเนี่ยชอบกินอะไร
ผมกินชีส
ชอบกินตรงขอบขอบอ่ะ
ขอบชีสใช่ไหม
เออ
เออขอบชีสเนี่ยมันก็จะมีไขมันเยอะเออพวกข้าวพวกแบบขนมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
เรามาพูดชื่อดอกไม้กันคนละชื่อดีกว่า
อ่าได้กุหลาบ
ดาวเรืองพูดเร็ว
ๆมะลิ
ทันตะวัน
แดนดีไลออน
เลซี่
เด
เดซี่
เลซี่เหรอ
เลซี่ขี้เกียจ
พี่อยากกินกล้วย
พี่เจ้ากี่ลูก
พี่เอาทั้งหวีเลยพี่ทั้งหวีเลยพูดถึงวง Girly Berry แล้วเนี่ยสมัยก่อนมีใครเคยฟังเพลงบ้างไหมครับ
เคยเคยพี่เคยฟังเพลงนี้อยู่
เพลงอะไรครับ
เพลง Girly Berry มีเพลงอะไรบ้างวะขอ
ไม่รู้ผมไม่รู้จักวง
จริงเหรอไม่ทันเหรอ
ผมก็น่าจะเกิดไม่ทัน
เอานี่ก่อนวง LAZ วันมีใครบ้างเนี่ยไล่กัน
โอเค
ต้าอู๋
ออฟโรด
เป็นต่อ
เจลเลอร์
รู้แล้วเนี่ย
คุณต้องตอบนะคุณรู้จักวง LAZ วันเขาโกรธนะต้องบอกชื่อให้ถูกไหมน้องโกรธ
พี่บอยโกศิยพงศ์ครับ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนะม่อนไม่เป็นไรนะม่อน
มันรู้กันหมดแล้วเนี่ย
แต่ผมไม่รู้เลยอ่ะ
แต่ฉันก็ไม่รู้ของฉันเหมือนกันใบให้บ้างดี
Girly Berry อ่ะที่ผมไม่เคยดู
นี่แทนครับที่กิฟซ่า แปลว่าเขาติดตามวงนี้มาจริงไง
อ่ะให้พูดของใช้ในชีวิตประจำวัน
สามอย่างแล้วภายในสามวิไหมกระจก
โทรศัพท์
ลิปมัน
ยาสีฟัน
นี่ของซ้ำ
หวี
ยามัดผมแป้งสีฟันแป้งทาตัวแป้งคุชชั่น
แป้งกู ใช่ป่ะแบบป๋อพูดโอ้ยจะพูดแป้งตามทำไมวะ ไม่ได้เกิดแล้วชีต้าจบแล้ว
ผมยอมแพ้ก็ได้ไหมผมอยากพูดคำนั้นออกมาแล้ว
ไหน
ไดเป่าผม
มันกดดันนะ
กดดันมันเหนื่อย
มันกดดันไม่ไหวแล้ว
มันเหนื่อย
ผมก็อยากยอมแพ้แล้วอ่ะ
จริงเหรอรู้เหรอ
ใช่ไหมอ่ะผมผมกระจกปะไม่ใช่กระจกเหรอ
ไม่ใช่
บ้าไอ้หมา
สองคนนี้สู้กันหน่อยนะ
เออลองสู้อยากเห็นเนี่ยที่ไม่ค่อยพูดกันเนี่ย
เฉลยกันเลย
หวี
อ่าป๋อ
ลิฟ
เกมนี้เราแพ้ว่ะพี่
คือมันเริ่มเกมมามีคนผิดพลาดไง
ส่องกระจกหวีผมทาแป้ง
ทำอ่านมึงอ่านอ่านให้ครบมา
ไล่อ่านทีละคนเลยไหมถ้างั้น
ไอ้ป๋อกระจกหวีโอ้โหมาเต็มหมด
กระจกหวีแป๊ะ
เหนื่อยสุดๆจบไปแล้วนะครับกับเกมคำต้องห้ามนะครับใน อี พี นี้เดี๋ยว อี พี ต่อไปขอแบบจัดหนักนะขอพูดมากๆ
แปลกมากปกติ ดี วาย ก็คือพูดกันไม่หยุดไม่หย่อนแต่วันนี้พอเข้าเกมเท่านั้นอ่ะให้พูดไม่พูดไอ้พวกนี้เกมนี้มันถูกสร้างมาเพื่อ ดี วาย เลยนะเพราะปกติ ดี วาย คือแบบพูดมาก
จริง
แล้วก็วันนี้พวกเรา ดี วาย ก็สนุกกันมากเพราะว่าได้เงียบใส่กันเป็นครั้งแรกๆตั้งแต่เจอกันมา
ผมว่านี่คือ อี พี ที่เราเงียบที่สุด
จริง
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ อี พี นี้นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ DVI อะไรดีครับเจอกันได้ที่ช่อง YouTube DVI ครับแล้วเจอกันนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน